สวัสดีครับ พบกับรายการ WatcH Here S11 on the Watch ดูเวลาได้ที่เรือนที่ 42 Seiko SNK 355K1 ครับ ส่วนที่ 1 เคสตัวเรือน เคสตัวเรือนของเขานะครับ ก็จะให้มาเป็น stainless steel ทั้งการขัดด้านและก็ขัดเงาครับ ส่วนขอบนะฮะก็จะเป็นการขัดเงานะครับ ที่มีวัสดุที่แข็งแรงทนทานตามสไตล์ของ Seiko ครับ ราคาในการเปิดตัวของเขานะครับอยู่ที่ 5,700 บาทครับ แต่เนี่ยครับผมใช้มานานหลายปีแล้วฮะ และตอนที่ผมซื้อนะฮะก็ไม่ถึงราคา 5,700 บาทครับ ดูวัสดุของเขานะฮะ มีความเงาและก็งามในตัวเองครับ ตามสไตล์ของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ขนาดหน้าปัดอยู่ที่ 37 มิลลิเมตรครับ และที่ตอนแรกผมบอกเงา และตอนนี้ไม่เงาคือใช้เวลามานานแล้วครับ ของนาฬิกาตัวนี้ฮะ เลยเป็นรอยทั้งรอยขีดข่วนแล้วก็รอยนิ้วมือครับ ส่วนที่2 bezel หรือขอบหน้าปัดนาฬิกานะครับ ขอบหน้าปัดนาฬิกาของเขานะฮะ ก็มาในรูปแบบลักษณะชั้น layer ชั้นที่ 2 ทรงกลมนะครับ ต่อจากเคสตัวเรือนนะครับ ที่แบ่งชั้นขึ้นมานะฮะ ที่มีการขัดเงามาในตอนแรกครับ แต่สภาพที่ผมใช้มานานหลายปีแล้ว ก็จะเป็นอย่างที่เห็นฮะ ก็จะมีรอยขีดข่วนตามสภาพตามกาลและเวลาครับ หน้าปัดของเขา 37 มิลลิเมตรก็ถือว่าเข้าข้อดีครับสำหรับคนข้อมือเล็กหรือว่าข้อมือคนเอเชียครับ ส่วนที่ 3 คริสตัลหรือกระจกนาฬิกานะครับ กระจกที่เขาให้มานะฮะ ก็จะเป็นกระจก Mineral Crystal นะครับ ที่กันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่มากครับ แล้วก็ทรงกลมนะคะของกระจกที่เขาให้มาเป็นทรงแบนราบไปกับตัวเคสตัวเรือนหน้าปัดครับ ดูการจากถ่ายภาพวิดีโอมุมซ้ายและมุมขวาครับ ที่มองดูมีการเรียบไม่นูนครับ ส่วนที่ 4 dial หน้าปัดนาฬิกา หน้าปัดนาฬิกาเขาให้มาในลักษณะแผ่นจานสีเงิน บรอนซ์เงินนะฮะ สีเทาๆเงินเงินนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเขียนว่า Seiko แล้วก็เป็นตัวโล่ตาสัญลักษณ์ของเลข 5 ครับ ก็คือ Seiko 5 Sport นะฮะ แล้วก็มีการเล่นลวดลายทั้ง Sunbird แล้วก็ลายน้ำที่เป็นเลข 5 ตามสัญลักษณ์ของตาโลโก้ตาแบรนด์ Seiko 5 Sport ฮะ อยู่บนจานแผ่นสีเงินฮะ คุณจะเห็นได้จากเลขเงาสะท้อนฮะ ที่จะเป็นเลข 5 อยู่ตรงบนแผ่นจานฮะ เรียงเรียงจากซ้ายไปขวานะฮะ เลข 5 เรียงกันอยู่เยอะๆครับ เห็นไหมฮะ เวลามองข้างๆ ถ้าเกิดมองดีๆนะฮะ ก็จะไม่เห็นนะฮะ ถ้าเกิดมองดีๆก็จะเห็นครับ โดยการมองตรงๆนะครับ หรือว่ามองมุมบางมุมเนี่ยฮะก็จะมีการสะท้อนของตาโลโก้แบรนด์ของไฟสปอร์ตนะครับ ลองเพ่งมองดู ตรงวิดีโอนะฮะที่ผมถ่ายไว้นะครับ ส่วนที่ 5 hands หรือเข็มนาฬิกานะครับ เข็มนาฬิกาของเขานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เข็มนะครับ เข็มสั้น เข็มยาว แล้วก็เข็มวินาทีครับ เข็มยาวนะฮะ เข็มยาวที่สุดก็เข็มวินาทีฮะเขาจะค่อยๆกวาดเดินไปเรื่อยๆครับ ตามสไตล์นาฬิกานะฮะของ Seiko เข็มสั้นนะฮะก็จะเป็นเข็มสีเงินครับ แล้วก็ ตรงกลางนะฮะก็จะเป็นการเรืองแสงของพรายน้ำสีเขียวสะท้อนแสงนะฮะ แล้วก็เข็มยาวก็เหมือนกันครับ ส่วนที่ 6 hour marker นะฮะ หลักชั่วโมง หลักชั่วโมงเขานะครับ ก็จะให้มาในรูปแบบสแตนเลสนะครับ ที่เป็นรูปแบบทรงกระบอกสีเงินนะครับ สีเทาเงินนะครับ ที่เป็นการ เล่นแสงนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นแบบว่าสีเงินแบบทื่อๆ หรือว่าด้านๆนะครับ แต่จะเป็นสีเงินแบบเงาๆครับ แล้วก็ ตรงปลายนะฮะ ก็จะเหมือนตรงคล้ายๆตรง hands นะครับ ที่มีการวางสี่เหลี่ยมไว้สำหรับที่เรืองแสงนะครับ จุดเล็กๆครับ จะเห็นได้ตามภาพนะครับ คลิปวิดีโอนะฮะที่ผมโพสต์มาฮะ จะเป็นการเรืองแสงที่สว่างมากๆนะฮะ นี่ขนาดไม่ได้อยู่ในที่มืดมากๆนะครับ ผมยังเปิดไฟไว้อยู่ แต่เนี่ยฮะเรืองแสงได้สว่างมากๆเลยครับ สวยงาม ตามสไตล์พรายน้ำของ Seiko ครับ ส่วนที่ 7 ครับ Legs หรือขานาฬิกานะครับ ขานาฬิกาของเขาก็จะไม่มีอะไรแปลกนะครับ ก็จะมีแค่ตรงตัวเชื่อมตัวเคสมานะครับ ก็จะเป็นการขัดด้านๆนะครับ แล้วก็ขอบข้างๆนะฮะ ก็จะเป็นการขัดเงาครับ ที่จะเห็นการสะท้อนของวัตถุนะครับ ทั้งด้านหลังก็จะเป็นการขัดเงาเหมือนกันครับ ใต้ขาด้านล่างของนาฬิกาครับ ส่วนที่ 8 crown เม็ดมะยมนะครับ เม็ดมะยมเขาก็จะเป็นการขัดเงาครับ ไม่มีการปั๊มตาสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้น หรือว่าเป็นการไขดึงออกมาเพื่อเป็น screw down crown ดึงออกมาได้แค่ 2 ครั้งครับ ดึงครั้งที่ 1 เพื่อหมุนลงนะฮะ ปรับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ เพื่อปรับวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ครับ แล้วก็ดึงใหม่ครั้งหนึ่งเพื่อปรับหลักชั่วโมงนะฮะ ตั้งนาทีแล้วก็หลักชั่วโมงครับผม 9 movement กลไก กลไกของเขาให้มาในระบบ Automatic 21 Jewel สำรองพลังงานได้วันกว่าๆถึง 2 วัน Caliber ตัวรุ่นนะครับ 7S36 กันน้ำได้ที่ 30 เมตรนะครับ แล้วก็มีการเปิดฝาโชว์ด้านหลังให้เห็น เครื่องจักรภายในของเจ้าตัวเรือนตัวนี้ครับ สวยงามมากๆครับ ส่วนที่ 10 strap หรือว่าสายนาฬิกานะครับ สายนาฬิกาที่เขาให้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะเป็นสาย Jubilee ของตามสไตล์ของ Seiko SNK นะครับ แต่ของผมเนี่ยฮะ ผมชอบสายหนังวินเทจมากกว่า ก็เลยเปลี่ยนมาใส่สายหนังวินเทจนะครับ ที่จริงสายเนี่ยฮะเป็นสายหนังสีเทาครับ แต่พอใส่นานๆนะฮะก็จะเป็นออกสีเหลืองๆ แต่ตามภาพหรือคลิปวิดีโอนะฮะก็สีก็จะไม่เหมือนกับตัวเรือนตัวจริงที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ฮะ เพราะว่าตัวเรือนตัวจริงตอนนี้ฮะสีก็จะเป็นสีเทาหมอกหมอกควันควันนะครับ ไม่เหมือนตามในภาพที่เห็นนะครับ ส่วนที่ 11 All in One บทสรุปของนาฬิกาตัวเรือนตัวนี้ครับ SNK 355K1 นะครับ Seiko 5 Sport Automatic 21 Jewels รุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นสำหรับคนที่ชอบนาฬิกา Seiko สไตล์คลาสสิก แล้วก็เรียบๆนะครับ สามารถเปลี่ยนสายได้ทั้งสายหนัง สายสแตนเลสที่เขาให้มาอยู่แล้ว หรือว่าสายหนังกลับอะไรก็ได้ครับ ตามที่แต่ละคนชอบเลยครับผม แล้วก็สายถักก็เปลี่ยนได้ครับ สีเงินรวนๆนะฮะก็ใส่เข้ากับตัวเรือนตัวนี้ครับ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันที่เพื่อนๆชอบนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับเรือนที่ 42 เรือนที่ 43 จะเป็นนาฬิกาแบรนด์อะไร ยี่ห้ออะไร ไว้พบกันใหม่ใน WatcH Here at 11 on the Watch ดูเวลาได้ที่นี่ ขอให้มีความสุขในการใส่นาฬิกาในทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที ทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ข้อความใต้ด้านล่าง ขอบคุณครับ